ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เดินไปเลยเดินไปเลย
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นั่นเจ้าอ่ะ เลขได้3 ตัวเนอะ
เรียกสามตัวครับ
เจ้า ที่แม่พออยู่เนี่ย
สามตัวครับ
เจ้า
ไปเร็วเลย
เมรย
ตัวนี้ยังไป
ปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอาหันหน้ามา
ปมาทฐา ปมาทฐา วิป
เตวิมานีทิเปรัตเถ จักขเมตลุวนาคหาเนเทหวัตุมะ ยมราชาอินโทเวสุวรรณราชาริยเมต
เออนั่นน่ะถ่ายอ่ะนะเดี๋ยวฟรีแล้วมันจะได้หาร3 ตัวนะ ไปเฮ้ยแน่นาลิ้น ป้าวัดแต้
แล้วเจ้าแม่จะแบ่งปันให้เด้อ
เจ้า
แล้วคนจะเอ็นดูเนาะ
แล้วจะแบ่งให้
เออเอออะไร
นะรักนะ
ป้ามาหยังป้ามาหยังเนี่ย ป้ามาหยัง
หยัง
มานี่บวงสรวงเจ้าแม่เนาะ
กบเป็นอยู่นี่
ไม่ใช่บวงสรวงเจ้าแม่ของนี่ก็
เจ้า
อ๋อ
อยู่เนี่ยกับแค่
อ๋อครับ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 
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ไปอยู่ที่